สวัสดีค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ นี่คือคลิปของปี 66 นะคะ ลูน่าขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนในการหยิบไพ่แทนเจ้าชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ของปี 66 นี้เลยนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่นะคะ 3 ใบนะคะ ใบแรกนะ โอ้โห ได้ The Sun เลยค่ะ ได้ The Lover ค่ะขออภัย แล้วก็ต่อไป The Sun โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ 2 เหรียญค่ะ โอ้ย วันศุกร์ก็ศุกร์จริงๆนะคะ ในปีนี้ของปี 66 นะคะ ไม่ว่าเรื่องความรัก ไม่ว่าเรื่องการงาน ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ มันถึงคล้ายๆว่าดวงคุณเปิดแล้วค่ะ ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ใครที่ทุกข์มาหรือลำบากมาในปีที่แล้วนะคะ บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรนะคะ หรือว่าเรื่องแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันทีละเรื่องก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนละกันสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ปีนี้นะคะ คู่ของคุณอาจจะเขาเรียกอะไร มีการขยับขยายสถานะนะคะ เช่นคนคบกันอยู่เป็นแฟนกันอาจจะเลื่อนสถานะเป็นมั่นหมายหรือแต่งงานหรือขอแต่งงานนะคะ หรือคนที่ยังความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะมีความชัดเจนในด้านความสัมพันธ์แล้วเพราะไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้วว่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของคนที่ไม่มีคู่หรือยังไม่มีแฟนเป็นแค่คนคุย หรือเป็นแค่คนคบกันอยู่นะคะคุณจะเขาเรียกอะไรจะอัปเดตความสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์คุณจะมากขึ้น หรือเขาให้ความสัมพันธ์คุณมากขึ้น หรือว่าเขาอาจจะกลับมาชอบคุณหรือปิ๊งคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นแล้วไปถือว่าในปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆเลยในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดคนไม่โสดดีทั้งคู่นะคะเนาะในเรื่องของอื่นๆใดๆในเรื่องของการงานการเงิน ถือว่าปีนี้ก็เป็นดวงเฮงค่ะ ดวงเฮงมากๆนะคะ ถึงใครจะบอกว่าคุณชงไม่ชงนะคะ ปีนี้เป็นชงที่ดีหรือว่าอาจจะเป็นปีที่ถือว่าเป็นโอกาสที่แบบดีๆ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรนะคะ ทุกอย่างจะแบบเฟื่องฟูรุ่งเรืองนะคะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ในปีนี้ของปี66คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดังนั้นแล้วคุณเป็นคนที่ ถ้าตอนนี้กำลังรองานอยู่หรือว่างงานอยู่นะคะ ถือว่าปีนี้คุณจะได้งานแล้วค่ะนะคะ ไม่ต้องรอนานแล้ว หรือคนที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ถือว่าปีนี้นะคะหนูได้แน่ๆเลยในคณะที่หนูหวัง หรือได้แน่ๆเลยในคณะที่หนูต้องการ หรือมหาลัยที่หนูต้องการหรือหนูสอบเข้าไปนะคะ ปีนี้เป็นปีดีนะคะ เป็นปีทองของเราเลยนะคะ ที่จะได้รับในสิ่งนั้นๆนะคะ แต่เรื่องการเงินมีติดขัดนิดนึงค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังหมุนเงินใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลเลยนะคะ ในของคนดวงวันศุกร์ของปี 66 นะคะโอเคค่ะ ในไพ่3ใบนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆที่สุดนะคะ ในสำรับเลยนะคะ ในไพ่ The Sun ด้วยดังนั้นแล้วขอให้คุณโชคดีนะคะ ในปี 66 นะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ